สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
ว่ากันว่าการมีเซ็กส์เป็นกิจกรรมที่สำคัญต่อชีวิตคู่ เพราะจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ระหว่างคู่รักและลดความตึงเครียดได้ แต่เคยสงสัยกันหรือเปล่าครับว่าคุณควรมีเซ็กส์บ่อยแค่ไหน ถึงจะเรียกว่าพอดีต่อร่างกาย คู่ของคุณเนี่ยเรียกว่าพอดีแล้วหรือเปล่า ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู สี่ เหตุผลต้องมีเซ็กส์บ่อยแค่ไหน ถึงจะเรียกว่าพอดีนำเอามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน อาจเป็นประโยชน์ต่อคู่รักในแต่ละวัยจะมีอะไรบ้างนั้นตามไปดูกันครับ ข้อที่หนึ่ง ช่วงอายุ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ปี ในวัยนี้เป็นวัยที่ร่างกายยังสมบูรณ์แข็งแรงอยู่มากครับ หากพักผ่อนให้เพียงพอก็จะสามารถมีเซ็กได้ทุกวันจริงๆครับ แต่ดีที่สุดก็คือไม่ควรมากกว่า สาม ครั้งต่อสัปดาห์ก็จะดีครับ ข้อที่สอง ช่วงอายุ สามสิบสองถึงสามสิบห้า ปี ในช่วงวัยนี้เป็นวัยกลางคนยังถือว่าเป็นวัยที่ร่างกายยังสมบูรณ์ดีอยู่ แต่จะมีความเหนื่อยล้าง่ายขึ้น เซ็กที่พอดีที่สุดก็คือไม่ควรมากกว่า สอง ครั้งต่อสัปดาห์ครับ ข้อที่สาม ช่วงอายุ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี สำหรับช่วงนี้เป็นวัยผู้ใหญ่จะมีความเจ็บป่วยอ่อนล้าร่างกายเสื่อมถอยได้ง่าย และเซ็กที่พอดีจะอยู่ที่ไม่เกินหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ครับ ข้อที่สี่ ช่วงอายุ ห้าสิบถึงหกสิบ ปี แน่นอนครับว่าช่วงวัยนี้เป็นวัยสูงอายุหลายคนอาจจะคิดว่าเซ็กไม่จำเป็นสำหรับคนวัยนี้ แต่ขอบอกเลยครับว่าคุณยังสามารถมีเซ็กเพื่อกระชับความสัมพันธ์กับคู่รักได้อยู่ โดยความพอดีนั้นจะอยู่ที่ไม่เกินหนึ่งครั้งต่อหนึ่งเดือนก็เพียงพอครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ สี่ เหตุผลต้องมีเซ็กบ่อยแค่ไหนถึงจะเรียกว่าพอดีจากทุกข้อที่ได้กล่าวมา ข้อมูลดังกล่าวอาจถูกสร้างขึ้นเพื่อให้คู่รักทุกคู่รักษาสุขภาพและทำกิจกรรมเพื่อกระชับความสัมพันธ์ให้พอดีและทำให้คุณรักกันได้ยาวนานยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ